สวัสดีครับ พบกับครู Mai Meerasee จะมาสอนรายวิชาพละศึกษาเกี่ยวกับเรื่องกระบี่กระบองนะครับ เรามาเรียนกันเลยนะครับ ต่อไปเป็นการรำไม้รำที่ 1 มีชื่อว่าลอยชาย เดิน แบบสลับฟันปลา ตบเท้าซ้าย เฉียงไปด้านขวาวาง ยุบ ชิด ยก ลำหน้า วาดกระบี่เข้าพร้อมมือมาจีบอก บิดตัวไปด้านซ้าย วาง ตบขวา รับ วาง ยุบ ชิด ยก ลำข้าง วาดกระบี่ออกพร้อมบิดตัวตรง มือซ้ายจีบอก วางเท้าขวาลงในท่าคุมรำ